ฉันเช้าแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงก็กราบลาหลวงพ่อเกษมเพื่อกลับไปหาหลวงพ่อในป่า ผมขออนุโมทนากับท่านพระครูที่มีโอกาสศึกษาหาความรู้และประสบการณ์อย่างอิสระ ส่วนผมไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะสังขารร่างกายไม่อำนวย การเดินธุดงค์ทำให้ได้ความรู้และประสบการณ์หลายหลาก สมัยที่ผมถือธุดงควัตรเคยพบกับหลวงพ่อเทศ เทศรังสี ท่านก็เล่าประสบการณ์ของท่านให้ผมฟัง ถ้าคุณไม่รีบผมอยากจะถ่ายทอดเผื่อว่าคุณไปพบปัญหาแบบเดียวกันจะได้หาวิธีแก้ได้เร็วขึ้น พอจะมีเวลาให้ผมสัก10 นาทีไหม มีครับหลวงพ่อผมไม่รีบร้อนแล้วผมก็อยากฟังหลวงพ่อเล่าด้วยครับ ผู้อ่อนวัยกว่าพูดอย่างนอบน้อม เอาละถ้าเช่นนั้นผมก็จะขอเล่าย่อๆคุณฟังไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์กับการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ คือหลวงพ่อเทศท่านเล่าให้ผมฟังว่าช่วงที่ท่านถือธุดงควัตรต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆมากมายจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ไหนจะพวกสัตว์ป่าที่ดุร้ายไหนจะพวกภูตผีปีศาจ ท่านเคยถูกผีโป่งลองดีมานั่งเฝ้าท่านตลอดคืน ท่านก็ใช้คาถาไล่ผีมาไล่ มันก็ไม่ยอมไป นั่งตาขมึงทึงอยู่นั่นแหละ ตัวมันทั้งดำทั้งใหญ่น่ากลัวมาก พอหมดคาถาไล่ผีท่านก็สวด7 ตำนาน แล้วก็สวด12 ตำนาน มันก็ยังไม่ขยับเขยื้อน ท่านก็คิดว่าคราวนี้คงจะเสียท่าผีโป่งเสียแล้ว คงต้องตายแน่ ท่านก็ปลงตกแล้วก็คิดว่าไหนๆจะตายก็ขอบังสุกุลให้ตัวเอง แล้วท่านจึงท่องบทบังสุกุลตาย อนิจจาวัตสังขาราอุปาทะวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโค เท่านั้นแหละเจ้าผีโป่งก็ลุกขึ้นหันหลังเดินสวบสวบออกไปทันที ท่านก็เลยเรียนรู้ด้วยตนเองว่า บังสุกุลตายใช้เป็นคาถาไล่ผีโป่งได้ มันก็น่าแปลกดีนะคุณนะ ครับหลวงพ่อเจ้าผีโป่งตนนั้นมันอาจจะคิดว่าหลวงพ่อเทศท่านคงจะบังสุกุลตายให้มันก็ได้เลยรีบๆหนีไปเสียจะได้ไม่ต้องตายอีกเป็นครั้งที่สอง ตายจากคนมาเป็นผีครั้งหนึ่งแล้วพอตายจากผีจะไปเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยหนีไปดีกว่า ผมว่ามันคงคิดอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นได้ จริงของคุณที่ว่าคนตายเขาเรียกว่าผี แต่ผีตายนี่ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกัน ถ้าผมเป็นเจ้าผีโป่งตนนั้นก็คงจะงงอย่างที่คุณว่า เลยหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า แต่ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านเผชิญกับผีเช่นนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้พิสูจน์ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อีกมากมายที่มนุษย์ยังค้นไม่พบ ผมหมายถึงคนที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะครับ เมื่อเขามาปฏิบัติเขาก็จะได้รู้ในสิ่งที่คนปกติไม่รู้ อีกประการหนึ่งการที่หลวงพ่อท่านต้องเผชิญกับภูตผีปีศาจเช่นนี้ ก็ทำให้ท่านอยู่อย่างไม่ขาดสติ คือมีสติอยู่ตลอดเวลา ขาดสติเมื่อไรเมื่อนั้นก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ผมว่ามีประโยชน์นะครับ ประโยชน์นะมีแน่เพราะท่านสามารถช่วยเหลือพวกสัตว์ในภพภูมิอื่นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากด้วย ท่านเล่าให้ผมฟังว่า หลังจากที่ท่านไล่ผีโป่งได้แล้วคืนถัดมาท่านก็ได้โปรดสัตว์นรก3 ตนซึ่งมาปรากฏให้เห็นในนิมิต ปรากฏแบบไหนครับแล้วท่านช่วยได้อย่างไร ปรากฏเป็นผู้หญิง รูปร่างหน้าตาสวยงามแต่ไม่นุ่งผ้า พากันมายืนต่อหน้าท่านแล้วค่อยๆเดินผ่านไป ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นพวกนางไม้มาทดสอบจิตของท่าน ว่ายังหมกมุ่นในกามคุณอยู่หรือไม่ ท่านก็เฉยๆไม่รู้สึกยินดียินร้ายในความสวยงามของพวกนาง ครั้นแล้วผู้หญิง3 คนนั้นก็มายืนต่อหน้าท่านอีก มือชี้ที่อวัยวะเพศของตนซึ่งมีหนอนชอนชัยยั่วเยี้ยไปหมด ท่านจึงรู้ว่าพวกนางเป็นสัตว์นรกมาขอส่วนบุญ จึงบอกให้นั่งลงและถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เคยทำกรรมอันใดไว้ สัตว์นรก3 ตนตอบว่าพวกตนมีชู้ จึงต้องมาเป็นเช่นนี้ และขอร้องให้ท่านช่วย ท่านจึงบอกให้พวกนางสมาทานศีลห้า แล้วท่านจึงให้ศีล สัตว์นรกรับศีลแล้วท่านก็ยังกำชับให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม หากประพฤติชั่วอีกท่านจะไม่ช่วย นางทั้งสามรับคำแล้วพากันกราบลาท่านไป หลังจากนั้นอีก3 คืนก็มาปรากฏให้ท่านเห็นอีกคราวนี้แต่งตัวสวยงาม นุ่งห่มเรียบร้อย มาขอบคุณท่านและบอกว่าจะไปเกิดแล้ว เขาบอกหรือเปล่าครับว่าจะไปเกิดที่ไหน ท่านพระครูถาม ไม่ได้บอก แต่ผมคิดว่าคงไปเกิดเป็นมนุษย์ หรือไม่ก็เป็นเทพ ก็เวียนว่ายอยู่ระหว่างมนุษย์กับเทพนี่แหละ ผมว่าการที่หลวงพ่อท่านมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ดีนะ อย่างน้อยท่านก็ได้พิสูจน์ว่านรกสวรรค์นั้นมีอยู่จริง ในอนาคตคนเขาจะไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์กันแล้ว ยิ่งเรื่องนิพพานละไม่ต้องพูดถึง แม้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ไม่หวังพระนิพพานอีกต่อไป เพราะท่านมาบวชเพื่อหวังลาภสักการะ มิได้หวังความหลุดพ้น แล้วพระอย่างผมกับหลวงพ่อก็คงจะหายากนะครับ เผลอๆก็จะถูกคนเขาหาว่าเพี้ยน แต่ผมก็ยอมเพี้ยนนะครับ ถ้าปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เขาว่าเพี้ยน ผมก็ยอมให้เขาว่า ผมก็เหมือนกัน เอาละ ผมคงไม่รบกวนเวลาท่านพระครูแล้ว ขออวยชัยให้พรให้ปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณครับ ผมถือโอกาสกราบลาหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อจงหายจากอาพาธโดยเร็วนะครับ ขอบคุณ คงยากที่ผมจะหายจากโรคร้าย ให้หายจากโรคดูจะง่ายกว่า แต่ถึงอย่างไรผมก็จะทนไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ โชคดีนะ ภิกษุ